ขณะนี้นักเรียนป หก กำลังเก็บขยะนะคะ กำลังเดินเก็บขยะอยู่นะคะ ตอนนี้ถ่ายคลิปถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปถ่ายคลิป นักเรียนลูกเสือป หก นะคะกำลังเก็บขยะนะคะ คนนี้ปั่นจักรยานรถล้มแขนหักนะคะ แขนดอหรือแขนหักหรือแขนอะไรนะ แขนร้าวหรืออะไร
คอหักครับ
คอหักตายแล้วล่ะท่าน
กระดูกกระดูก
กระดูกเป็นยังไง
กระดูกไหปลาร้าหัก
กระดูกไหปลาร้าหักเหรอ อันนี้เด็กน้อยอนุบาลกำลังกลับมาจากทัศนศึกษาที่จังหวัด อุบลราชธานีนี่แหละแต่ว่าสวนสัตว์นะคะ ไปสวนสัตว์มาอนุบาลนะคะ ตอนนี้กำลังรอถ่ายรูปคุณครูอยู่นะคะ ตอนนี้ เอ ซึ่งมีคุณครูเบียร์ครูแต้มนะคะ คุณครูนางคุณครูวาดหรอชื่อคุณครูบ้างคุณอะไรนะสองคนทางนั้นคุณครูชื่ออะไรนะ
ใครอ่ะ
คุณครูสองคนทางนู้นน่ะ
ครูรุ้งกับครูนา
อ๋อครูรุ้งกับครูนางคนไหนครูรุ้ง
ครูรุ้งคือคนที่สูงสูง
ครูสูงสูงครูรุ้งส่วนคนที่สองคือครูนางปะ
ค่ะ
ครูยังไม่รู้จักเลยทำไมหนูรู้อ่ะเก่งจังเลยหนูเป็นคนความจำดีนะเนี่ยใช่ไหม อันนี้คือ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะ
ชื่ออะไรคะ
เมนาสิกชื่อเคอร์ฟิว
ฮะ เคอร์ฟิวนะคะเมทาสิตใช่ไหมคะเออแล้วคนนี้ล่ะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
อัตเตอร์ครับ
คอปเตอร์เหรอคะโอ้อันนี้ได้ขยะมาเยอะเลยนะคะฟีโน่
รีวิวโรงเรียนวันนี้ลูกวิชาลูกเสือแล้วก็จะมาอ่า
อ่า อ่ะ
เก็บขยะกันเพื่อโรงเรียนนะทุกคน
โอเครอบโรงเรียนเลยนะคะทุกคน <laughs> ชื่อเคอร์ฟิวใช่ไหมชื่ออะไรนะ
เคอร์ฟิว
เคอร์ฟิวอันนี้คอปเตอร์
พอตเตอร์
พอตเตอร์พอตเตอร์พอต
ตามชีวิตอยู่
เออ ชีวิตยูทูบเบอร์เออเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง YouTube ให้เลยนะนี่
โอ้
อ่า
ที่จริงเคยเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนเคยทำ
จริงเหรอ
YouTube
เหรอแล้วเลิกทำไปแล้วเหรอ
เลิกทำแล้ว
ทำไมล่ะ
อืม ไม่รู้อ่ะ
เอา
ขี้เกียจก็เลยเลิกทำ
<laughs> โอ้ยก็โพสโพสไปเหอะแล้วก็เผื่อมีคนดูเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ของเรา
แล้วก็ แล้วก็ตัดต่อ กูรู้ไหมเพื่อนเพื่อนในห้องผมอ่ะมีคนเคยทำคลิปอะไรเนี่ยแล้วก็มีคนดูล้านหนึ่งเลยนะ
โอ้มีคนดูตั้งล้านหนึ่ง
ป้าครับซ่าครับซ่า
เหรอ
มันลงวิดีโอ
ป้า
short อ่ะ คนเขาก็เลยแบบเข้าถึงได้ง่าย
อ๋อ โอ้โอ้โอ้ปาโท อันนี้อันนี้คนดื้อแห่งโรงเรียนนะคะ ชื่อน้องเอิร์ธนะคะคนดื้อแห่งโรงเรียน
คนดื้อของโรงเรียน
<laughs> The best the best เน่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  <laughs>
ขาย โฟร์ เค หรอ
เรียบร้อยเลย
ไปล้างมือป่ะ
เออ
ขาย โฟร์ เค หรอ ไปล้างมือป่ะ
ไม่โฟไม่โฟ
พันแปดสิบหรอ
ร้อยพันแปดสิบเฉยๆ อืม คอปเตอร์กับพอตเตอร์
คุยยี่สิบหกนาที
เคอร์ฟิวกับพอตเตอร์
เคอร์ฟิว
<laughs>
ฟิวกูเรียกมันเคอร์ฟิว ฟิวเป็นล็อกดาวน์
ชื่ออะไรครับ
กัปตันครับ
ชื่อกัปตันโอ้มีแต่คนชื่อสองพยางค์จำยากเนาะ นั่นมันไม่ตั้งชื่อเหมือนครูนี่ตั้งชื่อแบบชื่อชื่อพยางค์เดียวนะไม่ได้เหรอ กัปตันนะนี่น้องกัปตันนะคะอันนี้น้องฟีโน่นะคะฟีโน่นะคะ อันนี้น้องบอสที่หยอกกับน้องอะไรคะนี่โอ้ยโอ้ยตายตาย
แมนโมแมนโมแมน
น้องอะไรคะนี่
พี่ครับ
ฮะ
อยู่กี้ครับ
น้องพี
เออครับ
อันนี้น้องเอ่อน้องบอสนี่น้องอะไรครับ ฮะ
แคน
น้องแคนแต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่คนนี้ล่ะครับ ชื่ออะไรครับ
อันนี้เจด้า อะไร
เจด้าทำไมมีแต่ชื่อสองพยางค์อ่ะ
เอาถามแม่มันบอก เฮ้ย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 คู่คู่เลยคู่เลย ก็ผมบอกไป อยู่
เจด้า
ตัดต่อออกก็ได้นี่ บอกว่าถามแม่ผมเบอร์
อันนี้นักเรียนป หก กำลังมานั่งที่นะคะบอกไปเก็บขยะที่อื่นแต่ว่าขยะตรงนี้นี่คือเอ่ออะไรไม่รู้นะคะ น้องน้องอะไรจะมาเก็บอยู่ใช่ไหมคะน้องอะไรคะ ลูกเสืออะไรคะลูกเสือ
เสือเสือครับ
ฮะ
เสือเสือครับ
ไม่ชื่อชื่ออะไร
ครับครับ
ฮะ ปุ๊บปั๊บลูกเสือปุ๊บปั๊บนะคะจะเก็บขยะไปทิ้งนะคะ
คุณปรนันท์คนดีมากนะครับทุกคน
อาม
อันนี้คือโกหกใช่ไหม อันนี้คือลูกเสือคอปเตอร์นะคะลูกเสือคอปเตอร์กำลังนั่งไถ TikTok อยู่นะคะ ผ้าพันคอก็ไม่มีถุงเท้าก็ไม่มีผู้นะคะถุงเท้าคนละสีนะคะเด็กชายคอปเตอร์ เด็กชายฟีโน่นะคะแล้วก็
มัน
วอลเกิลก็หลุดนะคะตอนนี้
ใช้ไม่ได้
เออเด็กชายฟีโน่
พ่อหาครับที่ไป
อันนี้เด็กชายอะไรครับเอ้ยลูกเสืออะไรครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ลูกหมาครับ
ลูกแมวครับ
เหรอลูกเสือลูกหมาเหรอนี่โอเคลูกเสือลูกหมา
ครับ แล้วกูล่ะครับ ลูกอะไรครับ ลูกคอไหมครับ
หมาครับลูกหมาลงยูทูบอ่ะ
ตัวตีนได้ไหม
เอาไปลง YouTube
มันตีนอะไรทุกคนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยพูดไม่พอเข้า YouTube ไม่ได้นะเดี๋ยวมันแบนครู
สัตว์มึงทำอะไรกูเมื่อกี้ จะเอาบ้าเอา เปลี่ยนละครตั้งยี่สิบปี
ยูทูบครูต้องเซ็นเซอร์คำเลยเหรอครับ
เฮ้ยต้องเซ็นเซอร์คำด้วยหรือเปล่าเนี่ยครูขี้เกียจเซ็นเซอร์จังเลย
เฮ้ยพี่น้องทำอะไรกู มึงจะเอาไงกับกู แอดแอด ไอ้คนละแอดของนี่กูไป หักใหม่ๆเลย
ชื่ออะไรนะ
เบอร์อันนี้ไก่ครับ
เอาใหม่ อะไรนะ
อันนี้ไก่ครับ
อันนี้ชื่อไก่เหรอ
เขาทำอะไรกันครับ
นั่นน่ะสิครับอันนี้ชื่อลูกเสืออะไรครับลูกเสืออะไรครับ
ทีมครับ
โอวัลตินเหรอคนนี้ชื่อโอวัลตินเหรอ
ครับ
เหรอทำไมชื่อยาวจังเลยยาวกว่าเพื่อนแล้วตั้งแต่มีมาเนี่ย สามพยางค์คนอื่นสองพยางค์ก็ว่าเยอะแล้ว
นี่คนนี้ครับ อันนี้
ลูกเสือโอวัล
กับแตน
น้องน้อง
ตินอันนี้
กับแตน
อันนี้ลูกเสืออะไรนะ
อันนี้เปียกครับ
ปุ๊บปั๊บเออปุ๊บปั๊บ
นายร้อยครูนาย
จำก็ไม่ได้
เปียกผม
ร้อย นายร้อยนายร้อย
อ่าอันนี้ลูกเสือพอตเตอร์อันนี้ลูกเสือเคอร์ฟิว
โอ้ย โดนได้
ไม่เข้าเลยอ่ะ
ลูกเสือ
โอ้โดน
อินโดนีเซียใช่ไหมอะไรนะ
อินโดนีเซีย
โอนตีน
โอวัลติน
อินโดนีเซีย
ผมมาจากประเทศเมียนมา
โอวัลตินเนาะโอวัลตินอันนั้นลูกเสือเวียนี่ลูกเสือเวีย
ดาวหัวโต
ตัวน้อยๆตรงนี้นะคะเอ๊
ผมเกิดมาจากดาว
ลูกคุณครูจันสองนะคะ
เฮ้ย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  โอ้โหเสีย
ลูกเสือโอวัลตินเก็บเงินเอ้ยไม่ใช่เก็บเงินเก็บขยะนะครับ
เออขยะมันก็นอนของมันอยู่เราไม่ควรไปเก็บมันนะครับ
ทำไมครับเป็นรบกวนบ่
กูเก็บโทรศัพท์ได้เครื่องหนึ่ง
เดี๋ยว
มันเป็นรบกวน ไหนลิงอยู่ไหนครับ
กูเก็บโทรศัพท์ได้เครื่องหนึ่ง
ไหนเขามาจะ อ่าครูไปขายให้
กูไม่ครับ
เดี๋ยวครูไปขายไหนลิงไหนลิงชื่ออะไร
ไอ้ดวง
เรียนลูกเสือแต่กลายเป็นลิงนี่คือยังไงวะ
ผมเห็นลิงอยู่บนต้นไม้
ให้เทาเลยไอ้คอปเตอร์นี่คอปเตอร์นี่
ได้กินเดี๋ยวไปบักเล็กบอก
เออใช่
พี่แหลม
ถุงเท้าถุงเท้าคนละสีนี่ซื้อมาแล้วสามร้อยคู่ตั้งแต่เป็นลูกเสือมา
พี่ต้องเจอกูต้องไปเตะปากแตกแถม
แน่
เซนเซอร์ครับเดี๋ยวครับ
ทำไม
เซนเซอร์แล้วครับ
มีปัญหาอะไรกับการขึ้นไปนี่ทำไมต้องขึ้นไปเป็นโรคอะไร
คุณเล่นแล้วครับ
บอสงสัย
ก็ยังลิงเลย ลงพอยังนี่ โรคออทิสติกครับ
หลวงพ่อติดติดพระพายครับ
ลงพอยังกูบ่เบิ่งจะคล้องนะ
โอ้โอ้โอ้
เนี่ยทำไม
พระพายพระพาย
มีกล้องหน้าด้วยอันนี้ลูกเสืออะไรคะ
ฮะไดมอนด์
รู้สึกได้มัน
ไดมอนด์โอ้ลูกเสือไดมอนด์เดี๋ยวจะไปนั่งดูวิดีโอแล้วก็นั่งท่องชื่อนักเรียนเล่นก่อน
เสียใจเพชร กูก็จะไปลงยูทูบ
เออลง YouTube ครูมีช่อง YouTube ครูมีคลิปเป็นพันแล้ว
นี่ครับ
ไม่จริงไม่จริง
วายครับลูกเสือวายครับ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคนดูประมาณคลิปละหนึ่งคนละสอง
ไม่ผมผมดูผมดู
ครูไม่ทำประวัติศาสตร์อะครู
ช่องช่อง
เหรอ
ช่องอะไรครับ
ช่องเม็ก ช่องจอม
เอ๊ะทำไมทำไมรูปโปรไฟล์มันเป็นคนขับรถทัวร์
เอ้าเคยพูดฟิวจริงเหรอ
เฮ้ย
เหรอ คร
ครูเราทำประวัติศาสตร์ดิครู
ู
ช่องอะไรนะครู
เขาเรียกว่าอะไรครูถ่ายรูปคนขับรถทัวร์ตอนนั้นครูนั่งรถทัวร์อยู่
ช่องอะไรจริงไม่จริง
รถบัส
ไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวครู
จริงครูถ่าย
ผัวครู
ไม่ได้ตัวคุณครูฮะ
ผัวผัว
โอ้ผัวครูทำไมเก๋ใช่วะตอนนั้นนะ
ช่องอะไรครู
ช่องจอม
ส้มจอม
ช่อง
ส้มจอม
ช่องชื่อครูชื่อครูครูยังไม่มีชื่อช่องชื่อชื่อจริงครูภาษาอังกฤษโอ้ยอย่าตีนะชิโน่
พอนัน
เนี่ยผมจะขโมยกระเป๋าคุณ
โอ้จะขโมยตังครูตอนนั้นครูยิงมีน้อยอยู่
เพื่อ
เอากระเป๋าไปขายน่าจะดีกว่านะ
อ่า อันนี้
แล้วน่าจะได้เงินเยอะกว่านี้อันนี้
ลูกเสือโอวัลตินลูกเสืออะไรครับนี่
มังกรครับ
ฮะ
มังกรครับ
บึงการ
มังกร มังกรดองครับกอริลลาครับ
ได้ยินว่าบึงการอ๋อมังกรลูกเสือมังกรป้าดเป็นลูกเสือมังกรนะคะ
เขาชื่อมังกือครับครู
ลูกลูกลูกสร้างนะครับนี่ว่าไม่ลูกเสือล่ะ
ลูกสร้าง โอ้ถุงเท้าอันนี้ลูกเสือมังกรนะคะถุงเท้ามันไหม้มันไหม้ไปแล้วเพราะว่าหลงหลงพ่นไฟไปถุงเท้าไหม้ไปแล้วก็เลยดำเลยนะคะถุงเท้า อันนี้ลูกเสืออะไรคะ
ตีเท่า
ตี <laughs> ต้นตะวันที่ไหนเล็บดูขอดูเล็บหน่อยที่ขูดหน้าเพื่อนจนเป็นแผลนั่นเหรอใช่ไหมใช่ไหม
เออลงยูทูบ
<laughs> ลูกเสือต้นตะวันที่ขูดหน้าเพื่อนจะเป็นแผลใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูต้นดูฝีมือตัวเองใช่ไหม
ลูกพี่ตะวัน
ไหนไหนไหน ไหนวะไหนวะ
มันอยู่พูน
ไหนวะ ไหนไหนไปดูสิดีกันหรือยัง
โอ้
ดีกันหรือยัง
ไหนไหนไหน
ฮะดีกันหรือยัง
ดีล่ะครับดี
ขอขออนุญาตไปตัดเล็บนะไปตัดเล็บด้วยนะเข้าใจไหมครับ
บอครับ
ไม่เข้าใจไหนไหน
ไม่บอลเนาะก็อยู่นู่น
อยู่ไหนโอ้อยู่นู่นผู้โอ้หนุนเสื้อดำเสื้อนะอ่ะรีวิวคนนี้นะคะ
รีวิวคนนี้นะครับรีวิวคนนี้นะครับ พ่อหมานะครับพ่อหมา
<laughs> นู่นคนเสื้อดำๆทางนู้นปหกนั่นน่ะ โดนขุดหน้าไปประมาณ
เยอะเลยใช่ไหม
อืมเต็มหน้าเลย
โอ้ย
สร้างรอยประวัติศาสตร์ให้เขาดีมากเลยนะเธอเนี่ยนะต้นตะวันนะ
ถ่ายคลิปผมเราอยู่
อืม อันนี้น้องเอิร์ธนะคะบ้านอยู่หลังไฟฟ้า
ลูกเสียอีท
โลกสีอีทเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
โลกสีอีท <laughs> อะไรค่อยจะตั้มเหรอ
พ่อเขาคิดตั้ม
เหรอแล้วพ่อแกก็ชื่ออีทใช่ไหม
อีแต้มตุนน้อยมาทั้งตระกูล
ส่วนแม่ส่วนไม่ใช่แม่แม่ไม่รู้จักชื่อชื่อตัวแต่ชื่อพี่
แม่แต้มครับ
แม่แต้มเหรอโอ้รู้จักเขาหมดเลยอ่าโธ
เออตาเขาชื่อตุนเฮ้ยไม่ใช่ยายเขาชื่อตุนตาเขาชื่อน้อย
อ๋อ อย่าว่าแม่ข่อยก็ซื้อตุนคือกัน
แม่ครับ
แม่นโพดแม่ข่อยซื้อตุนแต่ว่าคนละคนเป็นว่ามันยายเล่า
คนละคน
เออคนละคนคนละคน
มึงมันไม่มีคนอยู่
โอเคโอเค
วาย
วายวาย
อุ้ยเปื้อนเปื้อนเปื้อน
ฮะ
ตายแล้วที่ยังไม่รู้อะไร
เอาชื่ออะไรอะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
กดส ไม่ไม่ไม่อะไร
ไม่
เยี่ยมไม่อะพูดเนี่ยพูดพูด
ไม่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 
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นะครับ
เอาเข้าไปน้อยพูดนิดหน่อย
สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ
เออ